แถมใบตัดมาด้วยหนึ่งใบพอดีได้คูปอง เก้าจุดเก้า ก็เลยถูกหน่อยนะครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทรวมค่าส่งเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับอันนี้ใบตัดแบบเหลี่ยมนะครับใบบางตอเขาเรียกนะครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดใช้หรอกนะครับเพราะว่ามันอันตรายความคิดส่วนตัวนะครับผมจะชอบใช้ใบวงเดือนมากกว่า มาดูตัวก้านนะครับที่ผมจะรีวิว นะเพราะว่าก้านไม่เคยใช้ แบบนี้นะครับดูเขาดีไซน์มาแตกต่างโครงพลาสติกจากตัวอื่นมันแค่โครงพลาสติกที่มันทำให้ดูมีเอกลักษณ์ดูมีแตกต่างจากตัวอื่นเขานะครับก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันมันไม่ใช่เหล็กนะ เดิมผมมองดูในในเว็บเขาตอนแรกก็คิดว่าเป็นเหล็กแต่อันนี้ก็คือเป็นพลาสติกตัวใส่สายสะพงสะพายแต่ก้านนี้เขาบอกว่าเป็นก้านสแตนเลสนะครับตัวเครื่อง ก็มีคู่มือการใช้งานมีการ์ด สายสะพายครับ ถือว่าดี ไม่กองแกง จับทั้งสองข้างพลาสติกมากับตัวเครื่องตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นรุ่น ห้าสิบซีซี นะครับเป็นใหญ่กว่าตัวที่เคยใช้นะครับเคยใช้ก็จะเป็น สี่หนึ่งหนึ่ง จะแรงขึ้นมากว่าตัวเดิมที่เคยใช้นะครับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ ที แอล ห้าสิบสอง ลานดึงเบาอันนี้ตัวคันเร่งสวิตช์เปิดปิดโอ้ทำมาดีนะครับตัวล็อกคันเร่งด้วย มีแท่นวางเครื่องมีตัวตวงน้ำมันให้เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับเราจะต้องอผสมสองทีไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับตัวตวงน้ำมันก็วิธีการตวงน้ำมันนะครับมันจะมีขีดบอกนะครับเราใส่น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าใส่ให้ถึงขีดเนี่ยนะครับขีดล่างเนี่ยให้ให้ถึงขีดล่างนี้และทีนี้เราก็เติมสองทีให้ถึงขีดนี้วิธีการผสมของเขายี่สิบห้าต่อหนึ่งเขาแถมกระปุกเอ็นมาด้วยนะครับเอ็นตัดหญ้าตัวนี้จะเป็นแบบอ่ามีม้วนเอ็นอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ไม่เคยลองใช้นะครับกดแล้วมันจะยืดได้เติมเอ็นได้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับแบบนี้เคยใช้เป็นหัวสแตนเลสยังยังมีอยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับใช้เป็นใบวงเดือนคือจบแล้วก็มีกระเป๋าเครื่องมือให้นะครับในเครื่องมือก็จะมีตัวล็อกก้านจับ มีหกเหลี่ยมมีบล็อกขันหัวเทียนนะครับมีหกเหลี่ยมที่ต้องใช้ทุกเบอร์ ตามที่เราต้องใช้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทผมว่าปัจจุบันนี้เครื่องทุกวันนี้มันไม่แพงนะครับเครื่องอาจจะมาคุณภาพของเครื่องก็ถือว่าดีจากที่ใช้มาหลายตัวนะครับ ก็ มีทั้งของดีของไม่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือก โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ